ข่าวด่วนนะทุกคนกำลังเตรียมตัวกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และพ่อโจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการเช็คอินที่สนามบินเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน แต่สิ่งสำคัญครับทุกคนที่แฟนคลับเนี่ยแห่โฟกัสนะครับ นั่นก็คือเลขที่นั่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้อุ๋งอิ๋งครับทุกคนนั่งเที่ยวบินที่ TG 643 ครับทุกคนเลขที่นั่งของน้องนะครับ 46 F ครับทุกคน พ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายนะครับ บอกว่าอุ้มอิ้มนะครับอัปเดตนะครับเที่ยวนั่งหรือว่าที่นั่งของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหน่อยนะครับ และที่สำคัญเลยครับทุกคนอย่าลืมนะครับ 94 ครับทุกคนอยู่ที่ด้านล่างเลยเป็นเลขที่ต้องบอกว่าโอ้โห รอบที่แล้วนี่นะครับมาที่แบบลาวเต็มๆเลยนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเมื่อเช้านี้นะครับน้องก็มีการไลฟ์นะทุกคนที่ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับน้องก็ได้มีการแบบว่าทักทาย FC แฟนคลับนะครับแล้วก็บอกแฟนคลับนะว่าหนูเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับแล้วนั่นเองครับเรียกได้ว่านะครับการไปทริปที่ประเทศ Japan ในครั้งนี้นะครับก็มีแต่ความสุขครับทุกคนมีแต่คอนเทนต์ที่ต้องบอกว่าเป็นพลังบวกให้กับ FC แฟนคลับครับทุกคนตั้งแต่วินาทีที่บอสโจน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก้าวลงไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มีแต่ความห่วงใยความน่ารักนะครับของ FC แฟนคลับที่มอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนตอนที่น้องบินเนี่ยในครั้งแรกออกนอกประเทศนะครับแฟนๆเนี่ยก็แห่เป็นห่วงเป็นใยนะครับและที่สำคัญเลยพี่ๆแฟนคลับนะครับที่ทำงานอยู่ที่สนามบินนะก็ได้มีการอัปเดตนะทุกคนเที่ยวบินของน้องแล้วก็อัปเดตสถานะการบินของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตลอดเวลากันเลยทำให้พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับเนี่ยหายห่วงนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าพอน้องครับเช็คอินที่สนามบินนาริตะนะครับถึงสนามบินนาริตะแล้วเนี่ยแฟนๆก็หายห่วงนะครับหลังจากนั้นครับทุกคน รู้เลยว่าทุกคนเนี่ยห่วงน้องมากเพราะว่านางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงครับก็ได้มีการไลฟ์ขึ้นมาทันทีนะครับทำเอาแฟนคลับเนี่ยเข้าไปชมเรือนหมื่นกันเลยทีเดียวครับแล้วก็เข้าไปดูว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงญี่ปุ่นจริงๆแล้วหรือยังนะครับ โอ้โหทุกคนนี่คือความปังความดังของอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนที่แฟนๆเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยน้องอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อวานนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าก็มีการลงรูปนะครับทางด้านบอสโจยมนินทร์แล้วก็ซอนุชครับทุกคนเป็นรูปครอบครัวเนาะระหว่างทางด้านพ่อเอกนะครับน้องอุ๋งอิ๋งมีซอนุชแล้วก็บอสโจแล้วก็น้องลำเพลินครับหลายคนก็เข้าไปชื่นชมนะครับในความน่ารักของคู่พ่อลูกนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่พ่อเอกเนี่ยลงรูปคู่กับทางด้านน้องลำเพลินนะครับน่ารักมากก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับสำหรับครอบครัวนี้เนาะกลับมาครับทุกคนครั้งนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มาเตรียมตัวในการเปิดฤดูกาลครับทุกคนเห็นบอกว่ามีงานก่อนจะเปิดฤดูกาลอีกใช่ไหมครับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็เตรียมตัวเปิดฤดูกาลแล้วก็เตรียมโชว์ต่างๆครับทุกคนเพื่อ ที่จะนะครับต้อนรับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ต้องบอกว่าโอ้โห FC แฟนคลับบางคนเนี่ยก็มาจ้างมาจองสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วบางคนมาจ้างเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็กำลังเตรียมการนะไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์แสงสีเสียงเวทีต่างๆครับทุกคนตอนนี้ป๋าอำนาจก็คือแบบ ลุยเต็มที่นะครับแล้วก็ฉากอะไรต่างๆเห็นบอกว่าปีนี้คือแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆเพื่อลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับไม่หนำซ้ำนะครับบอสโจเนี่ยก็ยังได้ออกมา โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลอีกนะครับบอกว่าลูกสาวเนี่ยดังขนาดนี้นะครับจะปล่อยให้เวทีเนี่ยไม่สมหน้าสมตาได้ยังไงนะครับลูกสาวดังป่านนี้นะครับพ่อจะกล้าเฮ็ดเวทีขี้ร้ายอยู่ตี้พ่อจัดให้สมศักดิ์ศรีดีกรีเพชรบ้านแพงแน่นอน21 กันยายนนี้นะครับเจอกันวันเปิดฤดูกาลและหน้างานวันกลุ่มปิดนะครับเชิญครับนะครับนี่คือบอสโจเยาวนินนะครับที่ได้มีการโพสต์เอาไว้บนสื่อโซเชียลครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยอยากเห็นแล้วนะสำหรับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุครับทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยมีการเข้าไปทักนะว่าเวทีเนี่ยทำไมเก่าจังเลยพ่อนะครับพ่อโจก็เลยจัดให้ใหม่เลยครับทุกคนเริ่มตั้งแต่โครงเหล็กมาเลยนะครับแล้วก็แป้นพื้นต่างๆครับทุกคนจัดใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยด้วยความที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งทักด้วยแหละเนาะทุกคนก็เลยต้องทำให้แบบว่าแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนครับวันนี้น้องเดินทางกลับแล้วพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะครับที่ รอต้อนรับน้องนะครับวันนี้ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับอันนี้นะครับทุกคนน้องเนี่ยก็ได้มีการเผยนะครับทุกคนอันนี้เป็นทางด้านพี่พีทเนาะได้มีการเผยนะครับเที่ยวบินหรือว่าที่นั่งของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคน TG 643นะครับแล้วก็เลขที่นั่งเนี่ย46ครับทุกคนรอบที่แล้วก็ทุกคนก็ยังมีการแบบว่ายังบันทึกเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็เลขอันนี้เหมือนเป็นเลข อันนี้เหมือนเป็นเลขโค้ดอะไรนะ94ครับทุกคน นะครับเป็นเลขโค้ด94ด้านล่างด้วยนะครับทุกคนนะต้องบอกว่ารอบที่แล้วนะครับทุกคนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไปขึ้นเที่ยวบินเนาะเป็นครั้งแรกของน้องอันนั้นก็เป็นเลขสวยเหมือนกันนะครับทุกคนก็พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับก็ลองดูนะครับวันที่อิ่มไปส่งเนาะทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนะครับวันนี้ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสำหรับทางด้าน ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เชื่อว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็น่าจะมีการแบบว่าเป็นห่วงน้องเนาะแล้วก็มีการแบบว่าดูสถานะการบินต่างๆและเชื่อว่าพี่ๆ FC แฟนคลับเนี่ยก็ เตรียมดูสถานะ FC แฟนคลับเหมือนกันนะครับในช่วงบินครับทุกคนตอนนั้นก็คือน้องไปเนี่ยเลขที่นั่ง38นะครับส่วน เลขที่นั่งขากลับเนี่ย46นะครับทุกคนแล้วก็TG 676นะครับรอบที่แล้วที่ไปเนาะก็ให้พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับนะครับได้บันทึกเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับลูกสาวโอ้โหต้องบอกว่าไปจากญี่ปุ่นมาเนี่ยครับทุกคนก็คือแบบ ได้เขาเรียกว่าได้แบบมาลัยน้ำใจคือแบบเยอะแล้วก็แน่นมากๆครับทุกคนเห็นบอกว่าล้นกระเป๋ากันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นของฝากอะไรต่างๆตุ๊กตานะครับเห็นบอกว่ามีบางส่วนที่ได้ถือขึ้นมาด้วยนะครับทุกคนอย่างเช่นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็นำไปมอบให้กับน้องถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ วันที่ไปตลาดนัดไทยญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับของขวัญจากแฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็แม่แม่ FC แฟนคลับเนาะก็ได้มีการไปขอลายเซ็นน้องกันแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วก็ท่วมท้นกันจริงๆนะครับก็มีแม่ฮักครับที่เดินทางไปแล้วก็มีการส่งรูปมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูก็โอ้โหนะน่ารักมากๆครับแม่ฮักก็ไปมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องนะครับนะก็ส่งกำลังใจครับทุกคนไปให้น้องครับอันนี้ถือว่าไปหาประสบการณ์โดยแท้ทรูเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ต้องบอกว่าไปแล้วเนี่ยโอ้โหได้อะไรบ้างก็คือ1เลย ได้ประสบการณ์นะครับประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับทุกคนซึ่งน้องเนี่ยก็เป็นครั้งแรกด้วยเนาะที่อุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้แบบว่าไป เป็นเขาเรียกว่าอะไรไปเป็นแบบสาวญี่ปุ่นในครั้งแรกนะครับทุกคนนะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะเอา เรื่องราวนะครับของอุ๋งอิ๋งมาฝากนะทุกคนกับเลขที่นั่งของน้องก็ฝากพ่อแม่ FC แฟนคลับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ